กลมเลยครับพ่อแบมนะครับเป็นพยานที่ บอกเลยว่าพยานที่ให้การ เป็นพยานที่บอกมาตลอด
ได้รับความเป็นธรรมนะ
พ่อแบมไงพ่อแบมดีใจพ่อแบมโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
พ่อแบมดีใจไหมเพราะเราถือเป็นพยานสำคัญเลย
พยานสำคัญ
อะไรสำคัญครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รับความยุติธรรมครั้งนี้ครับ
อืม ดีใจที่ทวงความยุติธรรมให้น้องด้วยใช่ไหมคะ
ให้กับ ครับ ใช่ครับ
คุณแม่อยากบอกอะไรพ่อแบมไหมในฐานะที่พ่อแบมไม่เคยกลับคำให้การในชั้นศาลเลยครับ
จะบอกว่าขอบคุณก็คงไม่ผิดนะ จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นพยานที่แบบว่าจ้างกันหรืออะไรกันคือเขาเป็นพยานที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราก็ไม่รู้ แต่เขาคือพยานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมาก ไม่มีการจ้างอะไรกันเลย แต่ทุกคนก็ทำหน้าที่พลเมืองดีอะ
อืม
ทำให้คดีนี้มันมาถึงวันนี้ค่ะ
เราถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยมันตื้นตันใช่ไหมแม่
ค่ะตื้นตันในสิ่งที่ชาวบ้านเขา ทำให้กับเด็กคนหนึ่งที่เสียชีวิตไป น้องตายโดยไม่มีใครรู้ใครเห็นน่ะ คือถ้าไม่มีพยานเห็นนะคือพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ
คุณพ่อ
ถ้าไม่มีพยานเห็น ไม่รู้คดีนี้จะจับคนร้ายได้ไหม
คุณพ่อนะคะอยากพูดอะไรไหมคะตัวพ่อเอง
วันนี้น้องได้รับความเป็นธรรมนะครับ
เห็นคุณแม่กับคุณพ่อถือรูปน้องมาด้วย วันนี้อยากจะมีอะไรอยากฝากบอกน้องเป็นพิเศษไหมครับคุณแม่
ค่ะ จริงๆแล้วเมื่อเช้ารูปนี้คือถือเอาออกจากบ้านมาตั้งแต่เมื่อวานแต่เราเอาแอบไว้ในรถก่อน
ไม่ตี
บอกน้องว่ารออยู่ในรถก่อน ข้างนอกอันตรายมากถ้าเกิดว่า ศาลสั่งให้จับผู้ร้ายไว้แล้วเราค่อยเอาออกมา
อืม เราตอนแรกวินาทีแรกของวินาทีที่ศาลเขาอ่านคำพิพากษาตอนนั้นมันเป็นยังไง
ลุกปิดไมค์ได้ไมค์ตี
บีบหัวใจมากค่ะเราก็ลุ้นว่า ศาลจะลงไหม เราก็ลุ้นนะแต่ว่า
ลุกเปิดลุกเปิด
ตอนที่ ศาลท่าน พูดคำว่าเชื่อได้ว่าทุกครั้งที่พูดว่าเชื่อได้ว่า จำเลยที่หนึ่งเป็นผู้กระทำ
อืม
ตรงนั้นตรงนี้อย่างนั้นอย่างนี้ค่ะมันทำให้หัวใจฟูหัวใจพองว่า ไม่ใช่ว่าหัวใจฟูที่ว่าลูกเราเสียชีวิตคือเหมือนกับว่าคดีนี้จะได้ตัวคนร้ายอย่างแน่นอน
พอมันเป็นคนใกล้ตัวที่มันชัดเจนแล้วอย่างนี้คุณแม่ความรู้สึก มันแตกสลายเลยไหม
แม้ว่ามันเลยจุดนั้นมาตั้งแต่ช่วงปี63แล้วตรงนี้นะคะ
โอเคเนาะไปแถลงเนาะ
ค่ะไปข้างในค่ะ
ไปข้างในดีกว่า อ่ะ